กล่องความรู้สู่โอกาส Health and Beauty งดงามอย่างมีศิลปะเติมไอเดียให้สบู่น้ำมันจากธรรมชาติ ชวนมาลองส่องโอกาสจากสบู่น้ำมันจากธรรมชาติ สบู่แฮนด์เมดที่เราสามารถใช้เองก็ได้ ทำขายก็ดี หรือจะนำมาเป็นของขวัญ ของฝาก สร้างรายได้ สร้างอาชีพในอนาคต มาดูกันว่าโอกาสที่จะทำธุรกิจสบู่น้ำมันจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง 1. โอกาสและภาพรวมของธุรกิจด้านสุขภาพและความงาม 2. แนวโน้มธุรกิจสบู่ในตลาดไทย 3. สบู่แฮนด์เมด ความแตกต่างที่สร้างมูลค่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตลาดผลิตภัณฑ์ความงามของไทย เติบโตขึ้นมาก มูลค่าสูงถึง 200,000 ล้านบาทต่อปี ยิ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ยิ่งเติบโตสูงขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียว กระทรวงพาณิชย์ได้คาดการไว้ว่า ระหว่างปี 2560 ถึง 2565 กลุ่มของใช้ส่วนบุคคลที่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก จะมีการขยายตัวถึง 11.3% ดังนั้นสบู่แฮนด์เมด ถ้าใช้วัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิก ก็น่าจะมีโอกาสขายได้ดีขึ้น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจสบู่น้ำมันจากธรรมชาติเป็นที่น่าสนใจ คือประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายมากกว่าประเทศทางตะวันตก วัตถุดิบต่างๆหาได้ไม่ยากและมีความหลากหลาย โดยเฉพาะน้ำมันที่ใช้มากในการทำสบู่ จำพวก น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา น้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าว และน้ำมันละหุ่ง ประกอบกับเรามีภูมิปัญญาเรื่องสมุนไพรมานับร้อยปี องค์ความรู้เรื่องการบำบัดรักษาและบำรุงร่างกายด้วยสมุนไพรของไทยก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก การนำสมุนไพรมาใช้ผลิตสบู่แฮนด์เมดเพื่อดูแลความงามของผิวพรรณจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ต้นทุนไม่สูงเกินไป ราคาผลิตภัณฑ์จึงสามารถจับต้องได้มากกว่าสบู่แบบเดียวกันที่นำเข้าจากต่างประเทศ และหากสบู่น้ำมันจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติบำรุงผิวอยู่แล้ว ได้รับการต่อยอดด้วยไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ นำสีจากสมุนไพรมาสร้างสีสันและลวดลาย ให้กลายเป็นสบู่ที่มีรูปลักษณ์สวยงาม น่าใช้ยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือเหมาะที่จะนำไปเป็นของฝาก ของขวัญ โอกาสทางการขายก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้น กระบวนการทำสบู่น้ำมันจากธรรมชาติมี 2 แบบ ประกอบด้วย 1. Cold Process 2. Hot Process
คือประเทศไทยอะเนาะมันมีวัตถุดิบเยอะ เราก็ต้องเลือกใช้แล้วก็ต้องทดลอง อย่างเช่นพวกสมุนไพรเนี่ยเขาให้สีอะไรบ้างเราก็ต้องรู้อะค่ะ เราต้องศึกษาดูว่าอะไรที่เหมาะกับของเรามากที่สุด และคนไทยนิยมใช้อะไรมากที่สุด คนที่จะมาทำสบู่อะค่ะ เขาควรจะคิดถึง ตัวเองและคนในครอบครัวก่อน เราเริ่มทำเพื่อเราก่อน ทดลองใช้ก่อนแล้วว่ามันได้ผลไหม แล้วความสวยงามเนี่ยเราค่อยตามมาทีหลัง
เมื่อวัตถุดิบในการทำสบู่หาได้ไม่ยาก สิ่งที่ต้องลงแรงคือ ศึกษาวิธีการทำสบู่อย่างจริงจัง เพราะต้องอาศัยความละเอียด อดทน และความรู้เรื่องสมุนไพรในระดับหนึ่งทีเดียว ยิ่งถ้าสนใจจะทำให้ผลงานที่ออกมาสวยงาม อาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นอีกสักนิด Key Success Factor 1. วัตถุดิบที่สามารถหาได้ง่ายในประเทศไทย 2. ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเพื่อเพิ่มมูลค่า 3. สร้างความแตกต่างในเชิงของความคิดสร้างสรรค์ ติดตามต่อได้ในกล่องความรู้สู่โอกาส Health and Beauty ตอนสร้างสรรค์สบู่จากงานศิลปะ